โหลสวัสดีค่ะ พบกันตอนกลางคืนกันอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้นะคะจะมาสำรวจนะคะ สำรวจอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร LINE Summer Park นะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือก็แค่แบบ ยังไงอะ <laughs> พูดยังไง จะเรียกว่ายังไงดี ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาไฮไฟมัน กันก่อนพูดติดอ่างมาก แปะมือ แปะได้ไหม แปะได้ไหม แปะไม่ได้ เอาแปะไม่ได้อีก เอางง แปะได้เฉพาะคนที่ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ เอางงอีก เอา ปวดหัวกับตัวอวตารของตัวเองเลย นี่เราจะมาเล่นเครื่องเล่นใน Summer Park ทีละอันกันเลยนะคะ อย่างแรกคือตอนเนี้ยอยากเล่นอันนี้มาก แบบ
スリスリ祭り。
นั่งชิลๆแต่คนเต็ม <laughs> ไม่ คนเต็มแล้ว นี่นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้ เอานั่งได้ซะงั้น นี่ค่ะ เห็นไหมที่ตรงชื่อสะสมเนี่ยเห็นไหม มันจะมีคล้ายๆเหรียญตานะคะ คือสำหรับใครที่อยากได้ก็มาที่ LINE Summer Park นะคะ ก็มันก็จะให้ฟรีไปเลยนะจ๊ะ นี่ก็เหมือนเดิมตรงนี้ รถเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ กินซูชิ กินซูชิ น่ารักมาก ดูดิ คือจะสำรวจแบบละเอียดละเอียดเลย น่ารัก โอ้โห แบบเป็นนางเงือกด้วยนะ ดูสิ ตรงนี้นอนหรือนั่ง อันนี้นั่ง มีหมวกด้วยตรงนี้ อันนี้คือนั่งหมดเลยใช่ไหม อันนี้คือปีเตอร์ อะไรเนี่ย เมื่อกี้อ่านไม่ทัน จมน้ำเมื่อไหร่ขอให้ตะโกนสุดเสียงว่าช่วยด้วย ถ้าไม่จมน้ำล่ะ <laughs> นี่น่ารักมาก อุ้ย ดูสิ ใครจะมานั่งข้างเราเนี่ย อันนี้คืออะไรนะ บานาน่าอะไรนั่นแหละ จำไม่ได้ละ เนี่ย มีใครอยู่ในนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ มีหลายคนมาก บอกด้วยนะว่าตัวไหน คนไหน งง เย้เฮ้ย ได้300เพชรนะคะ อันนี้น่ารักอยากนั่งอ่ะ ถ้ามีแบบนี้จริงก็ดี ดูสิ
プレイプレイ。
รู้สึกชิล มีคนมานั่งด้วย กีวี่ น่ารักมากเลย เฮ้ย ใครพาหมามาเลยเล่น โอ้โห เหมือนจะจมน้ำแหละ
スリスリ祭り。
นี่นั่งเล่นอันนี้ดีกว่า <laughs> คือแบบเดินบนน้ำได้อย่างสบายใจเลยจ้ะ
アブラカダブラ。
เล่นเซิร์ฟไหมเฮ้ย ไม่ใช่ เล่นเซิร์ฟดีกว่า เล่นเซิร์ฟ ยืนบนน้ำได้สุดยอด อือหือ น่ารักมากเลย นี่มาดูกาชา อู้ อันนี้คือได้มาแล้ว นี่ไง ได้อันนี้แล้ว เนี่ยคืออยากได้อันนี้มากเลยอะ แต่ดูสิ ดูพุงดิ แบบว่า นั่นเลยอะ 2,000 ใช่ไหม อันนี้อะ โอ้โห เป็น cash เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย น่ารัก อันนี้อะ ยังไม่ได้ดูอันนี้เลย โอ้โห 10 แคชครับ อันนี้อะ อู้ 2,500 เฮ้ย น่ารัก เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็พาทัวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ จุ๊บจุ๊บ